เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าวันนี้เราจะทำเป็นเค้กมะพร้าววันเกิดที่จะต้องใช้ซอสมะพร้าวเนี่ยใส่เป็นชั้นในตัวเค้กเท่านั้นไม่ต้องเอามาราดบนหน้าเค้กนั้นพอกวนซอสมะพร้าวเสร็จแล้วเนี่ยแม่ละเมียดก็จะเอาซอสมะพร้าวแช่ไว้ในตู้เย็นนานหน่อยค่ะเพราะว่าอยากให้ซอสมะพร้าวเนี่ยมีความหนืดๆแล้วก็จับตัวกันดีกว่าปกติ เวลาเอาไปใส่ในชั้นเค้กเนี่ยซอสมะพร้าวจะได้ไม่ไหลเยิ้มเละเทะนะคะไม้ที่เสียบตรงกลางเค้กก็คือเสียบชั่วคราวนะคะเพื่อให้เค้กเราเนี่ยไม่ล้มระหว่างที่เราปาดเค้กค่ะเพราะว่าข้างในมีไส้มะพร้าวเยอะมากเค้กจะคอยแบบโอนเอ็นเอียงตลอดเวลาพอปาดครีมรองพื้นเสร็จก็ดึงไม้ออกได้เลยค่ะเค้กมะพร้าวก้อนเนี่ยแม่ละเมียดใช้ปาดด้วยบัตเตอร์ครีมนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะเอาไปตกแต่งต่อเป็นธีมไดโนเสาร์ซึ่งจะต้องมีตุ๊กตาน้ำตาลปั้นจากน้ำตาลฟองดองค่ะจะต้องเดินทางไปหาลูกค้าค่อนข้างไกลทีเดียวช่วงนี้อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วด้วยบัตเตอร์ครีมก็คือตอบโจทย์ที่สุดค่ะไม่ทำให้น้ำตาลฟองดองของเราเยิ้มละลายเค้กอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีไปจนถึงมือลูกค้าสำคัญคือเป็นบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวที่อร่อยมากและไม่เลี่ยนเลยเพราะแม่ละเมียดคิดค้นมาเรียบร้อยแล้วอยากส่งต่อสูตรเค้กมะพร้าวและบัตเตอร์ครีมมะพร้าวสูตรนี้ให้กับคนที่สนใจมากๆเพราะมันทำให้ชีวิตคนทำเค้กอย่างเราดีขึ้นแบบ1,000,000%เลยค่ะบัตเตอร์ครีมมะพร้าวสูตรนี้นะคะมีสอนอยู่ในคลาสเค้กมะพร้าวเท่านั้นแม่ละเมียดคิดมาให้มัน match ลงตัวกับสูตรเค้กมะพร้าวของแม่ละเมียดแบบที่สุดใจเรียนติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะคะ